หาเที่ยวกันเทหาเที่ยวมาเลย
ไปที่บ้านคนเลย
เออตะคอนเรียกว่าตะคอนเลย
เออไปอีกแล้ว
ที่นาที่ร้อยก็ได้
ทางจะเสียหายแล้ว เห็นไหมตรงหน้าตะลอยเห็นไหมน่ะรู้ว่าเริ่มเลย
นี่กินข้าวเสร็จแล้วครับ มาโซเลกันอยู่
เอาสีเดียวไปฮอดก็โอ้
ร่วงเลยนะ
แต่ระวังแค่มันหักลงไปเด้อเพราะว่ามัน
ตารถมาหาแล้วก็เทินเราเอา
แต่
ข้างล่างแบบ
หารถ
รถไทย
นี้ไม่มีดินหรอก
เก็บ
หักมาหักแล้ว
เราจะเก็บปีก รถไทยเรียบร้อยยัง
ลุงเก็บแล้ว
ฮะ
พ่อสุดท้ายเก็บให้แล้ว ลุงเก็บให้แล้ว
ผมเก็บให้ ถ้าอย่างนั้นตามไปบ้านจะอี
แต่อีกกี่เที่ยวสี่เที่ยวนะ
เดี๋ยวนุกเขาไปเนี่ยจีเดียว
อ๋อ
แต่อีมัน
ว่าบ้านตีไม่ดัก
เดี๋ยว
แต่อียังไม่ต้องไปเดี๋ยวรอก่อน
นี้ เดี๋ยว
ตีไม่ต้องดัน
ไปโคเบก่อน สี่เที่ยว
เขาเบ้มาจองดัน
อ๋อตาไปดูผมไม่รู้ผมไม่ได้ดู
ตามตอนว่า ท่านจะมิมอ่ะ
บ้านตี ตาว่าบ้านตีไม่ต้องดัน17 เที่ยวไม่ใช่
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
เดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าตาไปด้วยเดี๋ยวจะหลง
ก็เลย
เดี๋ยวไปไหนจะลงไปไหนจะไปไหน
จักปวดไปหน่อย
พูดไปพูดมางงเลยดิ
อันนู้นทุกวันเอลมิง
เต้มาตีนี่ มาตู้กันตู้กันนี่ ตู้นอนตู้ปี นี่เที่ยวนี้ ตู้นอนปีเนี่ยตู้กันตู้
แล้วมาถึงไป
มา เราไป
กูไป
เน้นวิ่งเลย
บารามามุนไป มามุนไปมาตามตัวมากันดูเนาะ
กูไป
กูเอง
กูบันเลย
เออ เวตราเวตรา
อันฉันเอง
อ๋อ
เนี่ย ต้องตู้ร่มจากที่นั่น
โทรศัพท์นี่ไงแต่เองโทรศัพท์มานี่ไง
ตู้น้องมิม จริงมิมนี่ จากที่เราเยี่ยมตู้ จากที่น้ำตู้
อ๋อพี่มิมจะพาไป
นั่นแหละจะเขาจะพาไป
ส่งด้วยนะ
ขอ
ไปนานไปตามด้วย
เอาตัวไปแล้ว
เดี๋ยว
ไปนานไปตามด้วย
เดี๋ยวเราจะไปนี่นะฮะ
เล่นตัวไปเดี๋ยว
อ๋อสวนที่นั่นลากันเองเลยลากันเองเลยซุ่มเจ้า
เขามามองอันตรายวะ
ฮะ
มองเข้ามองที่ห้องไปเท่รอบที่แล้ว
อ๋อเที่ยวแคบๆนั่นนะ เลี้ยวซ้ายไป
เลี้ยวขวาแล้ว
เออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้ว
มองอันซาร่าแมันวะ
เออก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
โอ้รถไม่ถุยน้ำลายไม่ได้เลย หนาวจัด
โอ้ ป๊าดรถคือสะอาดแท้ไปน้ำเลยวะครับ
ได้ครับได้ครับ เชิญครับ
โอ้อยากขึ้นรถคนดังไหม เอาคันสมมุติไปนอนบ่อนี่นอนจังไดเนี่ย
เออผ่านนอนเลยครับ
จังซี่เลยเนาะ
ครับ มัน มาสิไปเอ็นหาแผ่น มาใส่อยู่อัน
บ่คันเฮาแบบตีจังซี่เฮาก็ได้เลยเนาะตียาวจังซี่ไหม
ตีตู้ไหม แม่น อันเขาขายอยู่ปากตรงใจเนาะ
เออ
3,500
เออ
นี่คือของปาตุงไหม
แม่นผมว่าคันตีจังซั่นน่ะมันบ่ต้องมีแคปมันก็นอนสบายอยู่เด้
ครับ
เนาะ
ครับ ประมาณ3,500ตีตู้
อ๋อ
ใส่ตอนใส่ลำโพงก็ต่างหากนะ
อ๋อ
ทำมาใส่กัน
บ่เฮาตีซื่อๆไหมตีไม้เฮาซื่อๆก็ได้
ครับ อืม
นั่นแหละปูยาวเลย
แต่เขาตีเป็นตู้เลยเด้
อ่า
เขาตีเป็นตู้ใส่ผ้าใส่ยังไงเลยเด้
อ๋อแม่นบ่อ๋อใส่หยังเลยนะ
ครับ ผ้า
ใส่ผ้า
ปูผ้าปูอันนี้ไหมหนังนะ
เอออ่า
ขอบหนังเขายังมาเลย
อ๋อ
เห็นเห็นเขาลงเฟซออกมา เขาก็ใส่หลายคนอยู่
อ๋อ นี่อู้เสียเนียดมา ไม่ใส่นี่ เมื่อวานไปค้นเขาอยู่ไสครับ
คนอยู่ธนพาครับ
อ๋อเอาไปค้นไปเอาเขามาจากธนุพระ
ครับไปที่อยู่ศาลา
เอ้าเทศาลาคือว่าไปตังโดน
ไปพาเอาเขาเนาะ <laughs> ไปจอดท้าเอาเขาได้เศร้าครับ
เดี๋ยวจะถาเขา
<laughs> 2 ทุ่มมันแล้ว
<laughs>
แล่นไปที่ประมาณ2 โล 3 โลเนาะ2 โลเนาะจากตั้งเป็นไม่ออกมาที่ตั้งเป็นตก
เออ
ไปค่ารถมา500แล้วครับรถมือ
เอามันมือ
ครับ
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มครับ
<laughs> คุ้มมือนะคุ้มมัดมือนะ
ดูก็จอด เติมแลนดินมาได้
<laughs> โอ้คะแนนมันเล่นอย่างว่าเนาะ
ครับ
คือว่าเลยเนาะ
คือว่า
เอาคันสมมุติเฮาคนเข่าไปเทอยู่ในพุ่นมันได้ดีกว่าบ่
อันนั้น
บ่แบบไปเทเอาไปขายไหม
เอาไปขายเขาเอา1,000หรือมั้ง
ค่ารถมันเนาะ
ครับ1,100หรือ1,500นี่แหละ
อ๋อ
บอกว่าผมเอาไปให้ตะน้อยเที่ยวนึง
เอาว่าถึงคณะเอาไปเทแบบเอาไปขายเสียมัน
ครับ
มือนึงมันได้หลายเที่ยวบ่
แล้วแต่รถบอกว่า
แต่แล้วแต่เราเกี่ยวเนาะ
ครับ แล้วแต่รถ
อ๋อ
อยู่บ้านเราบ่ค่อยมีเขาหลาย
อ๋อต้องโซนทุริสุรินทร์โซนนั่นเนาะ
อืมครับ
เพราะว่า
เขาแล่นน้ำรถไอ้เกียวใหญ่เนี่ยมันสิแต่มือละหลายเที่ยว
อ๋อ
เดี๋ยวคนใช้เขาแล่นมือละห้าเที่ยวหกเที่ยวเที่ยวละ500-600สินะ
โอ้ ครับโอ้มันคืออะไรจังซั่นเนาะ
ครับครับ
อันแลนแถวบ้านเฮาเขาบ่ค่อยมีเนาะ
บ่ค่อยมีครับเมื่อวานแล่นไปบางคนใช้แล่นไปเที่ยวเดียว
อืม
ใส่เข่าไปตันหนึ่งเนาะ
อืม <laughs> เดี๋ยวใส่เขาไปตันเดียว
ครับ
โอ้
แล่นไปบางคนใช้
เสมอกระบะหมื่นนี่บ่
บ่
บ่
อุ้มเดียวนะอุ้มเดียวนะตันเดียวนะ
โอ้ ไปเลย
ไปเลยแล้ว
จวดเลย หาหน่อย
500ครับ
เดี๋ยว
แล้วไรก็ไม่ได้
แล้ว เดี๋ยวแล้วไอ้ ผมสงสารไอ้เจ้าของหน้านะที่จะเอาไปตันเดียวแล้วก็เอาไปขาย500นะ มันจะได้เงินบ่นะ
ตันละ9,000
ตันละ9,000
ครับ
โอ
ไป้เป็นตันกลัวอยู่ดอกได้หมื่นกว่าบาทอยู่ดอก
อ๋อตันละ9,000
ครับ เมื่อวาน ได้แค่นั้น
อืม
แล้วนี้ว่าเขามันลดอีกจักมันสิลดเท่าใดบ่
เอาอันนี้ราคาเขานี่มันตกกิโลจักบาทครับ
โลละ9 บาทครับ
อ๋อลดละ9 บาท
ครับกขสิมานี่ปีที่แล้วนี่13 บาทนะครับ
โอ้อู้อันนั้นเพ่งอ่ะ
ครับปีที่แล้วราคาดีปีนี้กขยัง9 บาทถือว่าราคาถูกหลาย
แม่นเนาะ
เราก็เลย ต่างกันหลาย
อ๋อเขาอ๋อคันเขาราคาแพงนี่เขาจะแบบอันนี้ส่งออกออกเอาออกอย่างเดียว
ครับ ครับ ก็ตากเอาไปขายเลยขายเลย
เออ ไปขายเลยแต่ราคาดี
ขายสดเลยครับ มันได้น้ำหนัก
เอาแล้วคันต่างนี่มันขายมันจะได้ราคาแพงกว่าบ่
ก็รอราคานะครับ
อ๋อ
ตากแล้วก็บ่แม่นเอาไปขายเลยตากแล้วก็เอาไว้เก็บไว้ก่อน
รอราคา
รอราคาก่อน
มันดีกะเอาไปขาย
ครับ ครับ แต่ว่ามันน้ำหนักมันสิลด
เออ
น้ำหนักมันสิลดแล้วก็เสียเวลาตากนะ
เออเนาะ
มันต้องมีหม่องเก็บนำ
แม่นครับ
ก็เสียเวลาหน่อยนึง
เสียเวลา
แต่ว่าคันได้ราคาดีมันก็คุ้ม
อ๋อ
คันราคามันยืนพื้นอยู่ส่ำนี้ก็สู้ขายเปียกบ่ได้
ครับ
ขายสดบ่ได้นะ
ครับ นี่ครับ นี่ความรู้ล้วนๆ ความรู้ล้วนๆฟังเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เราจะไปที่ บ้านละหอ จะเข้าได้ไหมเนี่ย
เจ้านี่เคยมาเทเลยได้เขาย่างอย่าง
แม่เนาะ
ครับ
<laughs>
แล้วว่าผมว่าสิให้เทข้างในหรือว่าเทข้างนอก
จวดอย่างเดียวครับ นั่นดิ ไปถามมันดู ต้องไปถามดูก่อนครับว่าที่ตรงไหนนี่บอก
บาท ไปนะ
มาเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมลงก่อน นี่ครับตรงนี้สองเที่ยวครับ ที่ตรงไหน นี่แหละเทนี่แหละระวังไฟ เทไหนครับยายตรงนี้บอก
จะขับไปนู่นก็ได้ไอ้คันจะใส่ตรงนี้
เลย ตรงมาตรงมา อุ้ยจะโดนสายไฟไหมนี่
นี่เขาไอ้เทใส่
อีก อีกอีกอีก
โดนเลย
อีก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  อีกเลยปะ จะโดนสายไฟนะ ยกเบิ้งยกเบิ้ง
ก็เขาเท
แล้วอีกขั้นหนึ่งที่ไหนครับอีกขั้นหนึ่งที่นี่นี่
นี่แหละ
อ๋อ ระวังสายไฟเด้อเบาเบาเบา พอ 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 ลงก่อน ลงก่อน ลงก่อนแป๊บนึง ลงหน่อยๆ หน่อยๆ เออ เดินหน้าเลย เดินหน้าเลย เดินหน้า เดินหน้า เลย ไปเลย เบาๆ เบาๆ พอ พอ ถอย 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 ถอยจักหน่อย โอเค โอเค อยู่แล้ว อยู่แล้ว ลงเลย ครับผม ไปแล้วครับ มาเลย มาเลย
เที่ยวเท่าไหร่นี่
ฮัลโหลครับ อ๋อ เดี๋ยวตาตุ้งครับ แป๊บนึง เดี๋ยวผมถามเขาก่อนว่าเที่ยวเท่าไหร่ พี่เหนียว เที่ยวจักบาท 250 อ๋อ 250 ครับ อีก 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 พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว โดนต้นไม้ ยกเลย ยกเลย เดี๋ยวไปเก็บตังค์กันครับ ยกเลย ยกเลย ไปครับ โดนสายไฟไหม ดูสายไฟข้างบนด้วยเด้อ ลงเลย ลงเลย 500 ครับผม
ฮะ มีแต่ดินอย่างนี้
ครับ มันมีแต่ดินแบบนี้เลยครับ หน้าดินมันหมดแล้วครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ